วันนี้ จะขอน้อมนำบทธรรมะของหลวงพ่อชาสุภัทโท ซึ่งเปรียบเปรยไว้อย่างแยบคาย เกี่ยวกับการเจริญสติ คล้ายกับแมงมุมชักใย หลวงพ่อท่านเล่าไว้ว่า วันหนึ่ง สายตาท่านเหลือบไปเห็นแมงมุมตัวหนึ่ง กำลังชักใยทำรังอย่างสงบ มันถักทอเส้นใยของมัน ขึงไว้ตามช่องต่างๆราวกับจอภาพในโรงหนัง เมื่อสร้างรังเสร็จ มันก็กลับมาเกาะเงียบอยู่กลางใย มันไม่วิ่งวุ่น ไม่เร่งร้อน แต่คอยเงียบๆอย่างมีสติ จนกระทั่ง เมื่อแมลงบินมาสัมผัสใยที่มันขึงไว้ เส้นใยก็สะเทือนเล็กน้อย แมงมุมรู้ทันทีว่ามีบางสิ่งมากระทบ มันจึงวิ่งออกมาจับแมลงนั้นไว้ แล้วกลับเข้าสู่ที่เดิมตรงกลางใยของมันอย่างสงบ หลวงพ่อชาท่านเปรียบสิ่งที่เห็นกับ จิตของเรา อายตนะทั้งหกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ก็เหมือนกับเส้นใยของแมงมุม ขึงออกไปรอบทิศทาง เมื่อมีรูปมากระทบตา เสียงมากระทบหู กลิ่นมากระทบจมูก รสมากระทบลิ้น สัมผัสมากระทบกาย และอารมณ์มากระทบใจ สิ่งเหล่านี้คือแมลงที่มากระทบข่ายแห่งสติของเรา หากเราตั้งจิตอยู่กลางข่าย เหมือนแมงมุมเกาะอยู่กลางใย เมื่อมีสิ่งมากระทบ เราก็รู้ รู้เฉยๆอย่างมีสติ โดยไม่ต้องวิ่งตามไป ไม่ต้องไปเกลือกกลัวกับอารมณ์นั้น และหากเราฝึกจิตเช่นนี้ เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็จะไม่ไปยึด ไม่ไปถือ ไม่เป็นเจ้าของสุข ไม่เป็นเจ้าของทุกข์ เมื่อเห็นความจริงเช่นนั้น ใจก็จะกว้าง เบา และเป็นอิสระ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ใจก็สบาย ไม่ดิ้นรน ไม่แสวงหา มีแต่การภาวนาที่ค่อยๆเจริญยิ่งขึ้นอย่างสงบงาม